สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำว่าเราควรหาสินค้ายังไงใน Shopee นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนหาสินค้าที่ขายได้และขายดีใน Shopee นะครับผม และเราเอาไปทำการตลาดใน Facebook Lazada ได้เลย หรือว่าเราสามารถไปขายที่อื่นก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Marketplace หรือ Facebook นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ เราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ช้อปปี้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ อ่า เลื่อนลงมา เราได้สอน Flash Sale ไปแล้วเนาะ Flash Sale ก็เป็นตัวสินค้าที่ขายดีที่ Shopee ดึงขึ้นมาขายลดราคานะครับ นี่นะฮะ เราเลื่อนลงมาเราจะเจอคำว่าสินค้าแนะนำประจำวัน หน้าแรกเลยครับ ไม่ต้องไปหน้าไหน อ่า เราเลื่อนลงมาจากหน้าข้างบนนะครับ เรามาดูนะครับ ว่าจะมีสินค้าตัวไหนบ้างที่เราจะนำไปขายต่อได้เลย ก็คือวิธีดูอันดับแรกก็คือ เนี่ยฮะ ขายแล้ว สามพัน ชิ้นเนี่ย เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าเขาขายไปแล้วแบบว่ามันเยอะมาก เราสามารถนำไปขายต่อได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเทสสินค้าอะไรทั้งนั้นนะครับ อย่างกางเกงในตัวนี้ก็ขายไปแล้ว น่าจะเป็นแสนชิ้นนะครับ นะฮะ แล้วก็ อ่า พวก สี่สิบสอง ชิ้น สิบเอ็ด ชิ้นเนี่ย ให้ข้ามเลยครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ขายดีขนาดนั้น หรือว่าอาจจะขายดีในบางช่วงที่คนต้องการแค่นั้น แต่ว่าถ้าเป็นพวก อ่า สามสิบสี่ ชิ้นเนี่ยฮะ สามสิบสี่พัน ชิ้นเนี่ยฮะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปหา เราสามารถนำรูปภาพหรือว่าไปตกแต่งให้มันแตกต่างกว่านี้ และนำไปโพสต์ขาย ผมว่าได้ขายแน่นอนครับ เราเน้นตรงคำว่าขายแล้วอ่ะ ขายไปกี่ชิ้นแล้ว เน้นให้มันเยอะที่สุดนะครับ อย่าเน้นจำนวนที่น้อยๆ อย่าง ยี่สิบห้า ชิ้นเนี่ยก็เอาไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกันเนาะ อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเราบอกว่าหาไม่ได้จริงๆนะครับ นี่มันก็จะมีหลายอย่าง เช่น อันนี้เป็นโซฟาเม็ดโฟมอะไรเงี้ย นั่นแหละครับ แต่พวกแมสก็สามารถลงได้ แต่ก็มันก็มีหลายเจ้าเล่นเนาะ เราก็ควรเลี่ยงๆก็ได้ อย่างเงี้ย พวกกล่องเก็บรองเท้าก็ขายได้โอ้โห จนรวยแล้วฮะ นั่นแหละฮะ นี่ฮะ สายของแมสก็มี เราอาจจะเล่นสินค้าที่ไม่ต้องตามกระแสมากก็ได้ แต่ว่าแบบเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในสินค้ากระแสก็ได้ เช่น สายคล้องแมสก็เราไม่ต้องไปเล่นแมสโดยตรงนะครับ เราก็มาเล่นสายคล้องแมส คนก็ต้องใช้อยู่ดีอะไรเงี้ย มันก็ไม่ถูกควบคุมด้วยอะไรเงี้ยฮะ อืม เห็นไหมไก่ KFC ก็ยังได้ขายนะฮะ อันนี้ เราก็เปิดไปดูไปเรื่อยๆ ถ้าเราคิดไม่ออกก็ลองเอาสินค้าในนี้มาประยุกต์หาแถวบ้านเราก็ได้ว่ามีสินค้าไหนที่มันใกล้เคียงที่เราจะหาซื้อและส่งได้เร็วภายในไม่เกินสองวัน สองถึงสามวัน ถ้า ถ้าเราไปลงใน Shopee นะฮะ เพราะว่าไม่งั้นจะขึ้นล่าช้า แต่ Lazada ตอนนี้เหมือนจะปรับให้เร็วขึ้นแล้ว ก็คือน่าจะไม่เกินประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสี่วันนี่แหละครับ เพราะแต่ก่อนก็สิบกว่าวัน ถึงล่าช้า แต่ก็ไม่ถึงหรอกครับ แต่เรา <coughs> พยายามส่งให้เร็วที่สุด มันจะได้เป็นคะแนนร้านด้วยนะครับ มันก็จะมีกางเกง โอ้ กางเกงก็ขายได้ เห็นไหมครับ แปดพัน ชิ้น นี่ก็เซรั่ม เราก็เลือกดูดีๆนะครับ มีน้ำมันมะพร้าวผสมวิตามินอีอะไรก็ไม่รู้ นี่ฮะ ขนาดผ้าขนหนูนา ผ้า ผ้านอน ผ้านาโนที่เช็ดรถอะฮะ เห็นไหมฮะ แต่นี่มันน่าจะขายดีด้วยราคาด้วยแหละฮะ มันก็ถูกแล้วก็มัน มันก็สามารถเรียกรีวิวได้ ถ้าสินค้าเรายิ่งมีรีวิวเยอะ ราคาไม่แพงมาก พอได้กำไรแบบว่าหอมปากหอมคอ คนก็จะมาติดร้านเราเยอะนะครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ยังคิดหาสินค้าไม่ได้นะครับ ว่าเราจะเอาอะไรมาขายดี หรือว่าใครที่ไม่รู้จะขายอะไรเลย เราก็สามารถเข้ามาดูในนี้ก็ได้ มันก็จะมีไอเดีย มีรูปภาพ เราก็ไปหารูป ถ้าสมมุติเรามีไอเดียแล้วเราไปหารูปภาพเพิ่มเติมเนี่ย และเรามาตกแต่งรูปใหม่ ให้สวยกว่าเดิม ให้มันดูหรูหรา ให้มันดูแปลกกว่าคนอื่น เรายอดขายไม่หายไปไหนครับ มันก็จะอยู่กับคุณเองนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ชมเป็นคนแรกนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวย มีเงินมีทองเลิกจนกันสักทีครับผม ขอบคุณมากนะครับ